สวัสดีพบกันตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆยายผายสิ เขียดอีโมค่ะยายผายว่าสิ หมกเขียดอีโมหรือว่าจะปิ้งก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะจะมาแบะเขียดอีโมเนาะค่ะเนาะจ้ะพ่อใหญ่ก็ไปไต่เนาะค่ะเนาะจ้ะ สิหมกเขียดอีโมค่ะ บ่หมกก็สิปิ้งเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้อง ปิ้งเขียดเนาะค่ะปิ้งเขียด จ้าโม นี่ค่ะเขียดจ้าโมค่ะเขียดจ้าโมโช โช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  นี่ค่ะเขียดอีหมูเนาะค่ะกอกๆกับมันตายก่อน กอกกับมันตายแล้วเราก็มาเบะเนาะค่ะเนาะ เขียดอีโมจ้ะเขียดโมค่ะ จะปิ้งเอาพี่น้อง ปิ้งเอาพี่น้องปิ้งเนาะ ค่ะปิ้งกับแจ่วค่ะแซ่บๆ นี่ค่ะเขียดจ้าโมเนาะค่ะนอกจากเขียดจ้าโม ที่หมกเอาดอกพี่น้องหมกเอาก็สิแซ่บกว่า เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเขียดอีโมหมกเอาเนาะค่ะเนาะ แบะขี้มันก่อนพี่น้องแบะขี้มันก่อน แบะขี้มันออกก่อนเนาะค่ะเนาะแบะขี้แล้วก็สิมาฟักดีๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเขียดอีโมค่ะเขียดโม เขียดจาโมน้อยกันค่ะเนาะ เอาขี้มันออกก่อนค่ะแล้วก็จะมาฟักฟักฟักใส่หอมใส่ หัวผักบัวเนาะค่ะเนาะใส่พริกใส่ตัวนี้เนาะค่ะฟักใส่กัน บุตายไปแล้วตัวนึงครับ เจ้าเกลือก็ยังบ่ตายอยู่พี่น้องเอ้ย เจ้าเกลือค่ะเจ้าเกลือแต่บ่ตาย ขนาดเจ้าเกลือนี่ยังบ่ตายพี่น้อง ตายยาก ยังเต้นเตยอยู่ เจ้าเกลืออีกก้อนพี่น้องบ่ตาย ยังเต้นได้อยู่ อ่ะ ยังเต้นได้อยู่พี่น้อง เอ้ย เจ้าเกลือก็ยังบ่ตายยังโดดดงโดดดงได้อยู่ ว้า เก่งแท้เก่งแท้เก็บจำมือ เก่งมากๆเลย เจ้าเกลือบ่ตายไง เด้อ เต้นดงดงเซ้ยนี่แม่เจ้าเกลือบ่ตายพี่น้อง เกลือที่มือ ตายนะ แบะค่ะแบะเขียดค่ะแบะเขียดเขียดจ้าโมพี่น้อง แบะเขียดจ้าโมค่ะ นี่ค่ะเขียดอีโมค่ะ <laughs> เขียดอีโมน้อย ยายไผว่าสิหมกเอาค่ะบ่ปิ้งดอกหมกแซ่บๆนะคะเนาะ ใส่ไปตู้ หมกใส่ผักแมงลักใส่ ผัก ใส่ผักแมงลักผักบัก หอมหัวหอมนะคะเนาะหัวหอม ใส่พริกใส่เกลือใส่ ปลาร้านะคะเนาะ กิน อ่ะกินขี้มันขี้เขียดจ้าโมพี่น้องค่ะเบียเขียดอีโมพี่น้อง <laughs> เขียดอีโมน้อย เดี๋ยวเราก็สิมกพี่น้องเอ้ยวักวักดีๆ เดี๋ยวก็มาหมกเนาะ โซ่ เขียดอีหม้อน้อยตัวน้อยโพดพี่น้องเอ้ยตัวบ่ใหญ่ เสือ กินแล้วก็บ่แล้วได้ไก่นี่ก็ได้ ว้าย แม่เขียดจ้าโมมีแต่ตัวเล็กๆ ตัวน้อยแฮงพี่น้อง แบกก็สิบ่ได้ <laughs> ตัวน้อยหน่อยว้าวน้ำล้นพี่น้องน้ำล้น น้ำล้นเฮ้ย เปิดน้ำใส่ซะ ล้นล้นล้น เอ้ย จ้า เดี๋ยวนะเจ๊ เอ้ยผู้ใดมาถอดไฟ โอ้ย ผู้ซักผ้าอยู่ไหม ไอ้ไฟแม่นี่
นะ
โจ้ เอ้ย ไปโรงเรียนล่ะลูกแล้วก็พาไป โรงเรียน
มื้อนี้ไปโรงเรียน
เอาแม่มาสอนด้วยมื้อนี้ ฮะ เสร็จแล้วค่ะสิฟักแล้วค่ะเด้อ เจ้า เจ้าเจ้า เออ เจ้า ได้กินแล้วก็แล้วนี่ทีละ เจ้า กินแล้วว่าเป็นเนี่ย ไปเด้อ จักแล้วจักตัว กินบ่ฮู้จักแล้วเป็น มา กินแล้วบ่เป็นนี่แม่ไก่แม่พี่น้องเอ้ย ไก่กินบ่ฮู้จักแล้ว เอาให้แล้วก็บ่แล้วจังนี่ อ้าย ฟักเขียดค่ะ ฟักเขียดสิหมก พี่น้องเอ้ย หมกเขียดก่อน หมกเขียดก่อนเด้อค่ะ ตะไคร้ใส่ ฮะ ตะไคร้ใส่ พริกใส่ ฟักใส่กันเนาะพี่น้อง ฟักเขียดค่ะ ฟักเขียด เขียดอีโม่พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ เขียดอีโม่ค่ะ หมกแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่ใบตู่ หัวหอมนะคะ ฟักใส่กัน ใบตู่ บักพริก หัวหอม ฟักใส่กันนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ มีเครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ ผักปรุง เครื่องปรุง ฟักใส่กันเบิดพี่น้อง เขียดอีโม่ หมกเขียดอีโม่เนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงกับฟักใส่กัน ฟักเขียดค่ะเขียดอีโมกหมกเนาะค่ะ ฟักเขียดโมหมกค่ะเพื่อนๆเอาหอมใส่ก่อน ฟักหอมใส่ก่อนพี่น้อง อ้ายแม่มึงหยุดอีกสิมื้อนี้ บ่ได้หยุดเด้ล่ะเนาะ ก็หยุดมื้อเดียวแค่นั้นตัว เจ้า เอ้ยไก่นี่ก็ได้ เป็นไห้เป็นเงิน กระเทียมใส่ก่อนน้ำก่อนพี่น้องใส่กระเทียมน้ำเนาะให้มันหอม ใส่กระเทียมหอมแดงค่ะ ฟักใส่น้ำกันนี่แหละให้มันหอม ผักแมงลักค่ะผักแมงลัก ใส่ผักแมงลักกันหลายเนาะค่ะเนาะจ้ะให้มันหอม ค่ะ เด้อ เด้อ <laughs> ใส่ก็ได้ นะ ไก่นี่ดื้อคักดื้อคักไก่นี่ ยังมามีผู้มาซื้อไก่จ้ะ ขายแม่เมื่อตัวผู้นี่ ยังไม่ดอก ดื้อตัวผู้ดื้อขนาดเลย ไก่ตัวผู้ดื้อไก่ตัวแม่บ่ดื้อ เอ้ ไป ชูรสใส่ปลาร้าใส่แล้วก็ชูรสเนาะค่ะ ชูรสใส่ค่ะ หมกแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ หมกแซ่บๆชูรสใส่ค่ะแล้วก็ ปลาร้าใส่ค่ะมันสิได้นัวเนาะค่ะเนาะแซ่บๆ ใส่พริกเนาะค่ะเนาะตะไคร้ค่ะตะไคร้ ไคร้ยังบ่ทันเอามาใส่ ตะไคร้ก็เด้อค่ะเชอะ ไก่ เออ โอ้ย ดื้อหลายพี่น้องไก่ดื้อหลาย เอ้ยสุดยอดเลยดื้อ ตัวผู้ไก่ผู้พี่น้องดื้อแฮง เธอ เออ ตะไคร้ใส่เนาะค่ะเนาะฟักตะไคร้ใส่ผักไก่ หอมแดงใส่แล้วก็ผักแมงลักพี่น้อง ให้มันหอมพี่น้อง ใส่หลายๆอย่างดีนะคะตะไคร้มันจะได้หอม นี่จ้ะ เดี๋ยวก็ฟักใส่กันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ฟักใส่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ รสชาติออกมาเวลาเขา สุกแล้วมาเคยกินมันก็หอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะจ้ะ รสชาติออกมาก็อร่อยเนาะค่ะเพื่อนๆแซ่บๆค่ะหมกเขียดค่ะยายไปมากมากค่ะมักหมกเขียดที่หมู เขียดจ้าหมูเนาะค่ะเนาะ จ้าหมูเขียดจ้าหมู ว่ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะมีพริกมีหยังกะฟักใส่นี่แหละพี่น้อง มีพริกมี น้ำปลาชูรสกับฟักใส่กันนี่แหละพี่น้อง พริกกับฟักใส่ ไข่เอ้ย หอมเอ้ยเนาะค่ะเนาะจ้ะ ฟักให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ผักแมงลักเอ้ย ปลาชูรสเนาะค่ะเนาะปลาว่าจำเป็นต้องใส่ดอกพี่น้องเพราะว่าปลาร้ามันก็พอดีอยู่แล้ว น้ำปลาเราบ่ต้องใส่เลยค่ะ ฟักเขียดอีโม่ค่ะเพื่อนๆ หมกเขียดอีโม่พี่น้อง <laughs> ฟักๆ แหลกๆ แล้วก็มาใส่ตอง ห่อตองปิ้งเนาะค่ะเนาะจ้า แป๊บเดียวบ่สุกบ่โดนดอกค่ะ สุกเร็วๆ เขียดอีโม่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นปลา สุกเร็วสุกง่ายพี่น้อง เธอ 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 บัดลาบงัวค่ะ ฟักเขียดคือลาบงัวล่ะค่ะ <laughs> ฟักเขียดบ่ปานฟักลาบงัวพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วค่ะ ฟักเสร็จแล้วค่ะ บาดนี้ ฟักเสร็จแล้วก็จะไปหาตองมาใส่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ จะไปหาตองมาหมกเขียดก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย